เฮ้ยมันเล่นได้ทุกคน มันเล่นได้จริงๆด้วย โอ้โห สุดยอดเลยครับ นึกว่าจะเปิดไม่ติดแล้วนะครับผม โอ้โห สุดยอดเลย สวัสดีครับ ผมเดอะวันบันเทิงครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง วันวานที่ยังคิดถึงอยู่นะครับ โดยสิ่งของที่ผมจะนำเสนอกับ แผ่นซีดีที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับ แต่ก่อนมันจะไม่มีโทรศัพท์ พวกดู YouTube ดูอะไรจะเป็น พวกการโทรและปุ่มกดนะครับ ก่อนที่จะไป ดูซีดีต่างๆ ก็ฝาก ช่อง The One บันเทิงแล้วก็ ช่อง YouTube ด้วยนะครับ The One Channel ครับ ใน Facebook The One บันเทิงครับ แต่ก่อนนั้นจะเป็น ก่อนที่จะมีโทรศัพท์พวกนี้เข้ามานะครับ ก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ ทำให้เราอยู่บ้านเพลิดเพลินกับความบันเทิงฟังเพลงดูหนังนะครับ นี่ก็เป็นแผ่นที่ผมซื้อมามากมายสะสมเก็บไว้นะครับ เยอะแยะมากมายทั้งมี CD VCD CD กับ VCD กับ DVD นะฮะ ก่อนที่ในยุคหนึ่งที่ว่าจะมีพวกนี้เข้ามา ทำให้พวก CD หายไปก็เป็นพวก โทรศัพท์ที่สามารถเล่นโซเชียล ดู YouTube อะไรอย่างนี้ครับ ความทรงจำของผมก็จะเป็น พวกนี้แหละครับ ฟังเพลง MP3 มั่งอะไรมั่ง นะ เดี๋ยว เราก็จะได้ไปลองเลยว่า ไปลองเปิดกันเลยว่า ทีวีที่อยู่ข้างหลังผมอ่ะมัน ซีดีนะเครื่องเล่นซีดีมันจะใช้ได้หรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ คลิปนี้ครับ ในรุ่นรุ่นเดียวกันครับ ก็ฝากช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมานำมา ของที่ผมสะสมและ ยังมีอยู่ก็อยากให้เพื่อน มารับชมพร้อมกันว่ามันยังใช้งานได้ไหม แผ่นมันยังใช้งานได้ ซีดีน่าจะเริ่มมาประมาณปี 40 ป่ะพศ 40 จนถึงพศ เกือบ 60ไม่แน่ใจ 50 กว่ามั้ง ก่อนที่จะมีพวกโทรศัพท์มือถือไอ้สมาร์ทโฟนเข้ามาครับ จนทำให้พวกนี้มัน เลือนหายไปจากเราแล้วครับ เพราะเรามีตัวนี้แล้วเราไม่ต้องไป ซื้อซีดีจะไม่ต้องเปลืองตังค์มากมาย ก็เป็น สิ่งดีๆไปอีกอย่างหนึ่งครับ แต่ว่าความคิดถึงของเราก็ยังคิดถึงพวกนี้อยู่นะครับ เพราะว่า โทรศัพท์สมัยใหม่ ถ้าเราเล่นในทางที่ดี ในทางที่สร้างสรรค์มันก็ทำประโยชน์ให้เราครับ ถ้าเราเล่นในทางที่ไม่ดีไปทำเรื่องไม่ดีก็ผิดกฎหมาย ถูกจับถูกอะไรได้ครับ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนไปเปิดชมดูเลยว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหมหรือจะเป็นที่เครื่องซีดีก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเลยผมก็จะลองเปิดให้ดูครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ตามไปดูเลยนะครับ เอาครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเปิดซีดีให้ทุกคนดูเลยนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ตอนนี้เราเปิดเครื่องกับเครื่องซีดีไว้แล้ว ดูเสียงเครื่องมันดังมากเลยนะ เป็นเครื่องเล่นยี่ห้อหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเรื่องนี้กัน เรื่องอะไรนะ ไพทอน 2อ่ะมีงู เราจะเปิดให้ทุกคนดูนะ เครื่องมันอาจจะไม่ค่อยดีละนี่ใส่แผ่นเข้าไปก่อนโอ้กดยากด้วย ต้องดันเองอะเคาะหน่อย ไม่ติด ยังไม่ติดเลยต้องใช้ความรุนแรงนะเพื่อน ต้องให้มันขึ้นคอร์สก่อน ปิดเคาะหน่อย ได้ละ เสียงมันยังเงียบจะเดี๋ยวกำลังจะมา เดี๋ยวดูกันนะ อ้าว โอ้มาจริงครับ เล่นจริงครับ ยังไงครับ โอ้ยังใช้ได้อยู่ หนังมันด้วยนะ มันยอดจริงนะ งูกำลังออกล่าแล้ว เนี่ย มันเครื่องมันอ่านอยู่นะ เห็นไหมเนี่ย โอ้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ยังไงใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่องเดอะวันบันเทิงและช่อง YouTube เดอะวันชาแนลด้วยนะครับผม